โอเคมาแล้วครับ109กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ ฮะ เหรอ ไปเที่ยวอีกเปล่าคืนนี้คืนสุดท้ายไปเปล่า คุยกับเพื่อนนะฮะเพื่อนอยู่ข้างๆผม โอเคมาแล้วครับ109เที่ยวสุดท้ายของวันที่จอดชุมแสงครับ มีตั๋วเตรียมตัวขึ้นนะครับอย่าตกรถนะ ที่ชี้หมายเลขอะไรฮะวันนี้4506วันนี้รถล่าช้ามาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแค่10 กว่านาทีเท่านั้นเอง
ผู้โดยสารโปรดทราบที่ท่านสถานีชุมแสงที่สถานีเชียงแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงกรุณาขบวนรถ
มีตั๋วเชียร์ขึ้น 5109
โปรดนำสิ่งของและสัมภาระท่านที่นำติดตัวมานำลงให้เป็นที่เรียบร้อย ขบวนรถที่จอดเป็นเชียงแสงส่งเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขบวนที่ 109 หลังจาก
เดินไปในส่วนของรถเล่น 109นะครับ
สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่
ต้นทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่นะครับ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่กรุณาโปรดนำสิ่งของสัมภาระนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ก็คนที่ ถือไฟฉายเขียวอยู่นะครับเป็นเขาเรียกว่าฝึกงานนะครับน้องใหม่ โอเคครับ โอเค ก็109นะฮะ
ขบวนรถที่5 จากสถานีชุมแสงไป
วันนี้ล่าช้ามาไม่เยอะเลย นะครับโอ้ย
ที่บัสส่งที่3รุ่งสถานี
รถรีบออก
ความกรุณา
โอ้
ภาษีสิ่งเป็นสถานีต่อไปตาม
เดี๋ยว ช้าเท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวผมบอกนะว่าล่าช้าเท่าไหร่อ่ะวันนี้ล่าช้ามาไม่เยอะเลย เหลือเลขตัวเดียวเลขคู่เดี๋ยวผมพิมพ์ไปบ่อยทีนึงนะทุกคน เดี๋ยวเราดูกัน นะครับสุดยอดมากวันนี้โอ้ย